สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้กันนะคะ ช่อง Waiwai Suwaibah นะคะ นานๆทีนะคะ เราคือแบบ จะได้เจอกันนะทุกคน <coughs> ก็คือนานๆทีนะคะ จะได้เจอกันเพราะว่าตอนนี้เราก็คือแบบนะ เริ่มที่จะไม่ว่างแล้วนะคะ คือเดี๋ยวเปิดตู้เย็นมานะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นกับข้าวที่ท่านแม่สามีของเราให้มาเมื่อวานนะคะ อันนี้ก็เป็นของเมื่อวานนะคะ แต่ก็คือไม่ได้กินใช่ไหมเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ อันนี้เป็นพริกหยวกนะคะ ยัดไส้นะคะ ไม่น่าจะเป็นพริกหยวกนะคะ มันน่าจะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็ยัดไส้นะคะ ยัดไส้เป็นปลาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้อันนะคะเราก็จะทำผัดเผ็ด ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็จะใส่ มะเขือยาวนะคะ แล้วก็จะทอดปลานะคะ แล้วก็ซื้ออันนี้ไม่ได้กินนานมากๆเป็นหนึ่งในผักที่เราชอบนะคะ แต่ก็คือไม่ได้กินมากๆนานมากๆแล้วนะคะ มันหาซื้อง่ายนะคะ เดี๋ยวนี้ถ้าแต่ก่อนก็คือแบบมันจะไม่มีปลูกใช่ไหมคะ แล้วเราก็ล้างอะไรเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมไม่ใช่ อันนี้เป็น <laughs> ขมิ้นนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ กระทะของเรานั้นก็คือแบบจะมีความไหม้ตลอดนะคะ คือถ้าไม่ไหม้นี่ก็คือไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะเตรียมในส่วนของผักเผ็ดลูกชิ้นกันต่อนะคะ ไม่ได้กินผักเผ็ดลูกชิ้นมานานประมาณหนึ่งนะ ปลาทอดนะคะ เป็นหนึ่งในเมนูโปรดของคุณสามีนะคะ คือถ้าให้กินปลาทอดอย่างเดียวเนี่ยเป็นกับข้าวเขาคือกินได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องจิ้มหรือผักอะไรใดๆนะคะ แง้มดูผักกูดซะหน่อยหนึ่งนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เราก็คือเตรียมในส่วนแค่เป็นน้ำธรรมดานะคะ ที่ไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ โดยปกตินะคะ เวลาที่เราลวกผักหรือต้มผักอะไรใดๆนะคะ เราก็คือจะต้อง ตักนะคะ ออกมาใส่ในน้ำเย็นนะคะ เพื่อน็อกนะคะ ให้ผักนั้นมีสีที่เขียวสวยน่ารับประทานนะคะ แต่ว่าเรานั้นมีความขี้เกียจออกไปเอาน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำเย็นในตู้เย็นด้วยนะคะ แล้วก็เอาแค่น้ำ
Dia buat bah. Mana aku turun bawah, mana nak tengok tek.
อันนี้นะคะลูกๆก็คือแบบอยากได้ของ เล่น นะคะ
Tak ada ya, tak ada ya, tak ada ya, tak apa tak ada ya.
เราก็ สั่งให้นะคะ จะบอกว่าซื้อให้ก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าสั่งให้นะคะ เพราะว่าเก็บเงินเองนะคะ ชิ้นละ 89 บาทนะคะ ของลูกสาวก็คือเก็บครบนะคะ 89 บาท แต่ว่าของลูกชายนี่จะขาดไปอีกประมาณ 40 บาท 50 บาทประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือแบบเหมือนว่าเป็นการฝึกเขานะคะ
Ya.
ให้แบบว่าอยาก
Apa ya, ipung duit beli?
ได้ก็ต้องเก็บเอง เพราะว่าแม่ก็คือแบบ ซื้อมามาก
Oh, ya tak ipung duit beli.
พอแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ลูกๆก็คือแบบ
Sayangnya dia.
นะ ซื้อมาใช้เล่นไปไม่กี่วันนะทุกคน ก็คือทิ้งขว้างนะคะ
Ha. Ubat ya wila, temporary lah ubat.
ก็ รอบนี้ก็คือแบบถ้าอยากได้เธอก็ต้องเก็บตังค์ซื้อเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะ คะ
Ah, kena habis duit beli ubat dulu, ada ubat boleh mai.
ของลูกชายคนเล็กของดิฉันนั้นก็คือ ไม่มีนะคะ
Kena baik dengan ubah dulu.
Nampak ni, pak buka baik ni, pak kasut baik ni, hak ni nak dang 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 apa.
Pak buka ya nyong.
อันนี้ก็จะใส่ในผัดเผ็ดนะคะ อันที่จริงซื้อมาเพื่อที่จะทำเป็นชุบไข่ทอดนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราทำผัดเผ็ดแล้วก็คือไม่มีผักนะคะ เราก็ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือฝนกำลังมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ นะหนึ่งก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของแสงนะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะกินข้าวตรงนี้ได้นะคะ เราก็คือจะต้องแยกย้ายนะคะ เพราะว่ามันริมหน้าต่างนะคะ แล้วก็คือฝนก็คือแบบจะเทลงมาเปียกไปบนโต๊ะ ของเราไปด้วยนะคะ เรานั้นนะคะลืมซื้อมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะขามแขกแทนนะคะ อันนี้เป็นผัดเผ็ดแบบ ประมาณว่าอยากจะกินผัดเผ็ดนะคะ แต่ก็คือกลัวว่าลูกนั้นจะเผ็ดกินไม่ได้นะคะ เราก็คือ ทำเป็นแบบเหมือน ผัดผักนะคะ ไม่ใช่ผัดผักหรอก ก็คือจะเป็นเหมือนลูกชิ้นผัดนะคะ ก็คือใส่เครื่องผัดเผ็ดลงไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่ผัดเผ็ดแท้ๆนะคะ ทุกคนค่ะคาดว่าน่าจะไม่รอดนะคะกับการทานข้าวตรงนี้นะคะ ขอลากนะคะโต๊ะมา เข้ามาหน่อยหนึ่งนะคะคือเช็ดแล้วมันก็ยังเปียกเช็ดแล้วก็คือเปียกนะแสดงว่าอยู่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็คือจะขอตัวกินข้าวกันก่อนนะคะทุกคนหิวมากตอนนี้ก็คือแบบประมาณ จะ3 โมงเย็น4 โมงเย็นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นน้ำบูดูนะคะซอย หอมแดงนะคะน้ำมะนาวพริกไม่มีนะคะ ยังไงก็ขอตัวกินข้าวกันก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็จะต้องหนีน้องน้ำกันก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ